กดจนได้แหละไอ้เหี้ยอุ๊ยขอโทษครับทุกคน ถ้าใครเข้ามาฟังทันก็ขออภัย story ด้วย
อ่ะไลฟ์แล้วเหรอ
เออ <laughs> ไล่แล้วเหรอ
วาย
กูไล่แล้วออฟกูไล่แล้ว
ไป กูอยากเปิดใจอยู่นะแมมนะ
อืม
แต่ว่าแบบ <coughs> มันแบบว่า
ไม่ไหวอะฝืน
มาเดิน เออ คือตัวละครอะไรอะเอฟเฟกต์อะไรเท่นะ
เออ
แต่มันต้องแบบเดินไปฟันอะไรพวกเนี้ย
เออ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันได้โบะเป็นไงบ้าง
ฮะ
มันได้โบะ
Thunderbolt ก็สนุกดี
อืม สนุกแบบว่ามีอะไรใช่ไหม
สนุกแบบมีอะไร
เห็นเขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่า ดี
เออดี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 
เห็นเขาว่าดีนะ
ดีแบบว่า
end credit เป็นไงดีกว่าต้องถามตรงนี้
end credit โคตรเดือด end credit 2โคตรเดือด end credit แรก งงงหน่อยเอ้ยไม่ใช่งงงงอมงอมหน่อยแต่ end credit 2โคตรเดือด
อืม อยากไปดูอ่ะ
ดูเลย แต่ในเรื่องอะดีในเรื่องอะดีแต่ไม่ชอบตอนจบแค่นั้น ไม่ได้ spoil นะแต่แบบกูไม่ค่อยชอบตอนจบ แบบเอ๊ะ จบอะไรอย่างนี้ ช้านะเรา
ฟาร์ม ฟาร์ม challenge ไม่หยุดเลยอะ
ช้า อะไรนะ
ฟาร์ม challenge ยังไม่หยุดเลย
เออ
เป็นสองวันแล้วอะ
มึงก็เอาไปปลด limit break มั้งนะ
ยังอยู่ในนั้นอะ
ระวังมันเต็มนะมันมีของเต็มด้วยนะมึงระวังนะ
อ่ะมันเต็มด้วยเหรอ
เออลองออกไปดูก่อนว่ามีอะไรมันสามารถเต็มได้บ้าง ตรงนี้มีอะไรมา Dungeon โอเค Infinity Castle เอ้ยเราไป Infinity Castle กันดีกว่า ไปหาจับดีกว่า ผมจะอยู่ทุกไลฟ์โอเค ไปลงหอลอยชั้นนี่ว่ะ วันนี้มาแป๊บเดียวนะทุกคน ขึ้นมาช้ามากๆ โค้ดบนหน้าจอเลยครับ วันนี้ขึ้นไลน์ช้ามาแป๊บเดียวมาไม่นานนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะต้อง ไปทำคลิปต่อด้วย ผมยังไม่ได้ทำคลิปเลย เห็นว่าแอบเล่น AF ทำ Noob to Pro อยู่ก็เนี่ยแหละที่จะรีบที่จะมาไลฟ์แป๊บเดียววันนี้ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ ทำ Noob to Pro อยู่ใน AF จริงๆกะว่าจะลงไว้ไป part หนึ่งก่อน แต่มันไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็เลยเกมมัน boost มาใหม่ด้วยก็เลย เล่นๆไปก่อน ตื่นไม่ตื่น
<laughs>
ขำอะไร
เปล่า
<laughs> รูปโปวาโลบ้านมึงอ่ะ
ขำเฉยๆไม่ได้ไง กินขนมแล้วมันขำอ่ะ
ขำมันต้องมีเหตุผลเหรอ
อืมอร่อยดิ
เติมมาเหรอ
เลยขำ ไอเนี่ยเมกาโอลิงอะไรไม่รู้อะขนมที่มันเป็นกลมๆอืมกูเห็นมึงชอบกินหมดกรุบใช่ไหม
เมกาบางนา ใช่
กูไปเจอ combo มาเว้ยพี่อาร์ต
อ่ะกู
ไม่รู้ว่ามึงลองยังไข่กุ้งกับ
ไอ เรียบร้อยแล้วออฟ 2-3 รอบแล้วเออ
อร่อยไหม อร่อยไหม
เข็มยี่บาย
ใช่เหรอเห็นเขากินเงี้ยอุ้ยอร่อยจังเลยครับ
เค็ม
อะไรเงี้ย
เค็มแบบ
อันนี้มึงว่าเขาปะเนี่ยว่าเค็มเปล่า
ฮะ
อ่ะอันนี้ว่าเขาเค็มเปล่า
ไม่เขาอร่อย
อืม
แต่ผสมกันแล้วมันเค็มไง
ไข่กุ้งมันเค็มเหรอ
ไข่กุ้งก็อร่อย
ไม่ไข่กุ้งมันเค็มไงทำไมมันถึงเค็มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใส่กับข้าวนะพี่แล้วมึงมีสาหร่ายด้วยปะห่อปะ
แต่ ฮะ
เอาสาหร่ายมาห่อปะ
เออ
ตัดเค็มไงสาหร่ายห่อตัดเค็มไม่แต่คนที่ผมดูมามันใส่ลงไปในข้าวอันนั้นแหละไอ้ข้าวถ้วยของเซเว่นอ่ะ
อ่ะ
เออไข่กุ้งใช่ป่ะกล่องหนึ่งแล้วก็หมึกกรุบหมดเลยแล้วก็คลุกกันในนั้นอ่ะ
อืม
แต่ว่าไม่มีสาหร่ายนะอันนี้กูคิดว่าน่าจะ add สาหร่ายไปเพื่อแบบตัดเค็มนิดนึง ได้อยู่
เออ ไม่ลงดันใหม่เหรอครับดันใหม่มาเหรอ ดันใหม่มาเหรอไม่เห็นน่ะเดี๋ยวค่อยออกไปลง
โอ้กุญแจ400กว่าดอกแล้ว เรียกกุญแจ400กว่าดอกแล้ว
โอ้กุญแจ400 ก็ดอกมึงรีเลยมึงรีแบบไม่ต้องสนอะไรเลยรีหาเอสอะ
รีตัวไหนอ่ะรีตัวไหน
ทัตสึมากิก่อนก็ได้
แนะนำดิแนะนำ
เอาทัดก่อน
เดี๋ยวเปิดให้โรบอกธรรมดาก่อน กูจะฟ้าจังเลย
ลืมดูไม่ใช่ดันใหม่ รึบ วันนี้มาดึกจัดเลยเนี่ย เกือบเที่ยงคืนอะ มา Noob to Pro Minecraft ดีกว่า
โอ้ยเนี่ย
ว่า Noob to Pro Minecraft มัน <laughs> จะ Noob to Pro ยังไงดีวะ
อยากเล่นแวนการ์ด อยากเล่นแวนการ์ดอะ
อันนี้ไม่แว่นการ์ด
ไม่อยากเล่นเพราะอะไรหรือว่ามันเอารูป ไจโรมาเนี่ย
ใจโลคือ
มันเอารูปไจโรมาเป็นหน้าปกอะ ไจโรไงโจโจเจ็ดอะ
อ๋อ
มันใช้ลูกหมุนนะลูกหมุนทองคำนะเนี่ยมึงรู้เปล่า ภาคเจ็ดกำลังจะมาแล้วเขาทำ anime แล้ว รอเลย
นึกว่าใจโลนึกว่าไอ ตั้งค่าการเล็งใน PUBG ในโทรศัพท์
เอ้ยเหนื่อย
ผมไม่เล่น AR ตามพี่แล้วนะ ได้ทัดมาโกโจ 0.5 ทิ้งเลยเหรอ ผมไปเล่น อ๋อ ผมไปเล่นได้ยินว่าไออ่านเป็นผมไม่เล่น สายตาเนาะไม่ได้ใส่แว่น
เกมนั้นยังมีคนเล่นอยู่ป่าวะ
เข้มนะ
เกมที่ตัว แรธรรมดาโหดกว่าตัว legend อะที่เราเล่นกันแต่ก่อนอะ ไอที่ skill มันเป็นเหมือนปล่อยพายุออกไปกลมๆอะที่เป็น Tower Defense อะ
อ๋อ
มันชื่อเกมอะไรนะที่พี่บอกว่า
ดิ
map คนไทยอะ
Last Stand เหรอ
ไม่ใช่ อีกอันนึง
แฟนตาซีการเดียน
ที่มันเป็นตัวระดับ rare ธรรมดาหรือว่า epic อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันเป็นตัวถือคาถาโง่ๆเลยอะแต่ว่า skill มันกว้างมากอะ skill มันเป็นกลมๆกว้างๆแล้วปล่อยทีเดียวคือเคลียร์ unit หมดเลยอะ ตัวแบบกลางๆเลยตัวธรรมดา epic ธรรมดา rare ธรรมดาเลยอะผมจำไม่ได้ว่าระดับ ไหน
Last Stand แหละ
ไม่ใช่กูไม่เคยเล่น Last Stand หรือเปล่าวะ
มึง แบบไหนวะ
กูไปดูกันไม่เคย Last Stand ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่เลยชื่อไม่ใช่เวิลด์เวิลอะไรสักอย่างอะเวิลเวิลอะอนิ
อ๋อ World Tower Defense Anime World Tower Defense อะนะ
เมะเวิล เออ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังมีคนเล่นอยู่
มีคนเล่นอยู่ปะ เฮ้ยจริงเหรอ เขาอัปเดตบ้างไหม
อัปเดตแหละ
เฮ้ยผมเวล 60 67แล้ว
อู้ ไม่ได้อะไรเลย
เคมก่อน เคมก่อน มีเมกาพังเยอะแล้ววะ
เฮ้ยไม่กล้าพัง มึงเก็บมึงอย่าเพิ่งใช้มึงเชื่อกู
เออไม่ใช่กูไม่ใช้หรอกกูไม่ทำแรงนั้นน่ะถ้ามึงไม่บอกอ่ะ
รอ รอมันอัปเดตรอมันอัปเดต
มึงบอกกูจะทำถ้ามึงไม่บอกกูจะไม่ทำ
มันใกล้อัปเดตแล้ว
เฮ้ย ตู้ทรงมาเนี่ยใครยังไม่เปิดไปเปิดนะ
อ่ะ
ทรงทรงกินอุม
ตู้ส่ง
อืม
ฟาร์มเพชรส่งกิวตรงไหนดีอันล่าสุดเลย โมโมจัง ในเกาะสุดท้ายเลย ไอ้ยาไม่อยากฟาร์มแล้วว่ะ <laughs> มึงพูด Ranger มากูอยากไปเล่น Ranger แล้วเอาไปเหี้ย
มาแบบ เฮ้ยแล้วไอ้ตู้ธรรมดาไม่มีตัว secret มั้งเหรอแบบว่า ตัวที่มันไม่ขึ้นหน้าตู้แต่เป็นตัว secret อะไม่มีเหรอ
มี
เกมเนี้ยแบบเนี้ยตัวอะไรอะ
อีกริด
อ๋อเป็นร่างไอ้นี่เลยเหรอร่างอังกฤษเลยเหรอ
ใช่
คือแต่ไม่บอกใช่ไหมแต่เป็นตัว secret ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
มีใครได้ยังพี่ได้ยัง
มีเยอะอย่างพี่อย่าง
เฮ้ยมันโหดไหมทำไมเขาถึงได้ยากกันขนาดนั้น
ก็เล่นได้มันก็โหดอยู่แต่ไม่สุดว่ะ
คือเปิดตู้ไหนก็ได้ใช่ปะเปิดหน้าไหนก็ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เปิดจะเป็น ตู้ธรรมดาหรือ rate up ก็ได้
คือคนได้มันต้องโชคดีมากๆแน่ๆเลย ผมเองอ่ะคนต่อไปอ่ะ
ช่วงแรก rate แม่งหลุดเว้ยช่วงแรกคนเปิดได้กันเต็มเลย แล้วเหมือนเขา shutdown เซิร์ฟแป๊บเดียวเขา shutdown เซิร์ฟเลยอะช่วงเกมเปิดแรกๆอะ แล้วหลังจากนั้นก็เปิดไม่เจอกันอีกเลย เหมือน Pet Simulator ช่วงนั้นอะแอลที่แบบ มัน bug rate หลุดอะ เปิดได้ไททานิกรัว
เกมอะไรนะกูไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะเกมเนี้ย
กูไม่ได้เข้าไปแตะเลย
ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่
เทพทูจัดขายจัด ขายฝันจัด
อืม เมกะพัง5,500ซื้อได้ปะในร้านค้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงได้ถูกอย่างวะกูไม่เคยเจอถูกขนาดนั้นเลย
ต้องซื้อเลยปะ
ซื้อเลยซื้อเลยก็ดี ซื้อไว้ก็ดี
มันซื้อได้แค่สองตัว
เออซื้อไว้ก็ดี
นี่แต่เพชรผมก็ไม่ได้เยอะนะ เพชรกูมีแค่40,000เอง
โอ้ซื้อไปเถอะไอ้เหี้ย
<chuckles>
โอ้ตีไม่เข้าเปลี่ยน โอ้ไม่ได้เปลี่ยนรูนี่ว่าลืมไป
หายากมากนะที่กูจะมานั่งเล่น เกมอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
หายากมากนะที่กูจะมานั่งเล่นเกมอะไรแบบเนี้ย
เออ
<chuckles> มันไม่ถูกใจจริงๆอ่ะ อ๋อนี่เหรอรีโลเนี่ยนะรีทัชใช่ไหม
ใช่ ใช่
หา S ให้หมดเลยเหรอ
ฮะ
เฮ้ยแต่ผมมี S คือดีที่สุดคือ S บวกถูกปะ
S ไอดีสุดคือO บวก มันจะมี S สูงกว่า
ฮะ
S ก็คือ SS สูงกว่า SS เอ้ย S มี S ลบใช่ไหม
อืม
แล้วก็ S แล้วก็สูงกว่าก็คือ S บวกแล้วก็ไป SS แล้วก็ไป 3S แล้วก็ไป O ลบแล้วก็ O แล้วก็ O บวก
แต่ตอนนี้ตรง damage ผมเป็น S บวกแล้วหยุดแล้วก่อนไหม
มึงมีเยอะมึงก็โลไป
หรือไปได้อีก
อีกก็ได้
เอ้าแล้วมันจะใช้อะไรของเราก่อนนะมันมีสองกุญแจเลยอะ
ฮะ
มันมีสองกุญแจอะ
ก็คือกุญแจมันกุญแจที่มันเป็นพวงก็คือโลทั้ง ซื้อดาบใหม่ยังซื้อแล้วครับ
อืม
ไม่ได้แรง ดาบแดงแรงกว่า
กลมพวง
เออที่มึงพวงมันจะโลทั้งหมดเลยไงโลแบบโลทุกช่องเลย มึงเห็นมึงโลไปแล้วใช่ปะ
ยังไม่รู้
มึงเห็นค่าวิทเนสปะ ข้างล่างอ่ะกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า25
250%
อืม
มึงโลหมดไปเลยรอบหนึ่ง
แต่กุญแจโลผมมีแค่36นะกดโลหมดเลยใช่ปะ
เออกดโลหมดเลยแบบโลออ่ะโลออ่ะ
อ่า
อ่ะ
แวต อ่ะ เหลือ 150มี
ได้อะไรบ้าง
S กับ S ลบ แล้วก็มี O ตรงเลือดอันหนึ่ง
เออ งั้นไปทีละอันเลยเก็บโอไว้
อืม
ที่เหลือมึงหา SS ให้ได้อะทุกช่องเลย
โอเค
กุญแจเล็กมี 400กว่าอันใช่ปะล่ะ
ไปไลฟ์ ได้
เออมึงจัดไปเลย
อืมคงไลฟ์เลย คงไม่กวนมึงละ
เออ อย่าไปกลัวมัน ดาบไม้ของ SS ถึงจะพอไหวใช่ครับ คือดาบ SS กับดาบแดงดาบแดงยังแรงกว่านะตอนนี้ ดาบแดงแรงกว่าอยู่ดี แต่ต้องถ้าจะหาดาบจริงๆต้องไปดาบทองในดันใหม่ ดัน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  จะพูดไงให้ถูกนะ ดัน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 เมื่อวานไปไหนพี่เมื่อวานไปทำคลิปมาครับนุกทูโปนั่นแหละแต่ยังไม่เสร็จวันนี้ก็เดี๋ยวจะรีบลงไปทำเหมือนกัน น่าจะมาแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆครับ
ลงไปยิงครับ อุ้ยเอเอสเอเอสเก็บไว้ได้ใช่ปะ
S เก็บไว้แล้วก็ไปช่องอื่นต่อ ไอโอเก็บไว้
พี่อะนะ
ไม่ใช่ โอ
<laughs> เอา
โอผู้ชาย <laughs> มึงนี่นา
<chuckles> มึงอะไม่ใช่กู <chuckles>
ก็มึงส่งมาให้กูไปทางไหนอะ
มึง
ดาบทองแรงบีก็ยังแรงทำแรงดาบแดงห่างเยอะ
ดูอยู่นะ ก็อาจจะนั่งเล่น Roblox อยู่เลย
ใช่ วันนี้คงไม่มีอะไรกินมั่ง <laughs> ผมมีปลาทอด
มันมีของกินทุกวันนะครับทุกคนในพี่อาร์ตอะ
ตอนนี้ผมมีปลาทอดกับน้ำจิ้มแจ่วทุกคน
อะฮะ
หอมๆ
จะแดกยังไงวะปลาทอดน้ำจิ้มแจ่ว
เอ้า
เคยกินแต่ปลาทอดน้ำจิ้มที่เป็นพริกแบบว่าเปรี้ยวๆอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะนะ
ไม่ใช่ พริกแดงดิไม่ใช่น้ำจิ้มพริกเขียวพริกแดงพริกป่นน่ะน้ำจิ้มพริกป่นที่ไว้กินกับ พวกปลาช่อนอะไรพวกเนี้ย เคยเห็นใช่ป่ะที่บ้านเราทำกันนะเออแบบนั้นแหละที่ไม่ใช่แจ่วอ่ะกูไม่เคยกินไม่เคยเห็น
เคย เออ
คนกินปลาทอดกับน้ำจิ้มแจ่ว
นี่ไง
<chuckles> เออโอเคกูก็เห็นแล้วล่ะ ปลาทอดไม่มีก้างเหรอ
มือ
ประกอบเลยจะได้ปน
ไม่กูบอกให้ก้างออกไป
ๆอ๋อ มึงนี่เก่งนะ
เก่งเลย เก่งจัดอะ
เฮ้ยไม่เจอไอ้เหี้ยนี่อันนี้รูออกยากจังวะ
เอ้าหายไปไหนวะ
ไอ้ cooldown ออกยากมาก คืออะไร
อ๋อเฮียมาแอบอยู่ตรงนี้เอง ขมับแม่งนี่
ยาตัว cooldown ออกโคตรยาก
อืม เหลือเท่าไหร่แล้วกุญแจ
313 เฮ้ย ESS
โอ้เลย เออนั่นแหละเก็บไว้
ตอนนี้มี S O S บวก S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 
เออนั่นแหละ
พอยังเหลือเอาอีกไปต่อ
S บวกคืออะไรอ่ะพอแล้ว
S S บวกวิ่ง ส่วน S S S ระยะ
อ่า อ่า
ธนู แล้วก็ S S cooldown แล้วก็ O ที่เลือด
อืม เสร็จแล้วมึง ตอนนี้มีอะไรบ้างวะ
ในตัวละครนะ
เออ ในคลังมึงอะมีตัวอะไรบ้าง
มียูโนะ มีทาโจ มีบันนี่
อืม
มีทัตสึมากิใช่ปะ
อ่า
แล้วก็ไอ้อะไรวะมาดาโระ
มาทะลุ
แล้วก็โบลี่
เออ
โบลี่ แล้วก็ซุง
อีโวตัวอะไรได้บ้าง
แล้วก็แมงมุม
มึงมีเซเบอร์ปะ
เออว่ะยังไม่ได้ไปดูเซเวอร์มี
เออเอาเซเบอร์ไปหาอีโวให้เซเบอร์มึงจะได้ลงอีเวนต์ได้ solo event ได้
Limit Break
ส่งวะ
Limit Break อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ Limit Break กูแนะนำให้มึงรออัปเดตใหม่ดีกว่า ญาติพี่ออฟชอบกันยืนยันแล้วใช่ครับ
อ้าวแน่นอนครับอันนี้เรื่องจริงครับเห็นไหมเขายอมรับแล้วนะอันนี้มันยอมรับเองนะครับทุกคนกูไม่ได้ถามนะ
มันผัวพี่ครับ อันนี้ผัวพี่ฮะ มาเดโล <laughs> ร้องอะไรร้องเลย
มาเดโลร้องเลยมาเดโล
<laughs>
ตั้งแต่นี่เลย <chuckles> อิทาโจ
อิทาโจ
ทำ skin มันน่ารักดีนะ ถึงมันเปลี่ยนแบบรูปแบบไปก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่แต่กูไม่ไหวจริงว่ะไอเนี่ย
โนบาระอืม
ไอตัวนั้นอะ น่ะไอนั่นอะที่หน้าเหมือนไอ้นั่นอะ ที่มึงเอาขึ้นมีมมานั้นอะมันชื่ออะไรนะ
อ่า อ่าไอ้คาตาคุริอะนะ
เออคาตาคุริไม่ไหวจริงว่ะ
เออ เออ
จริงๆมันต้องจะเป็นระดับ mythic หรือเปล่าวะคาตาคุริอะมันโหดนะ
ก็มันก็ระดับ mythic ไง
เอาเหรอ
เออ
ไม่รู้ กูไม่มีในคลังกูไม่มี
<laughs> เหมือนสอนแฟนเล่นเกมไม่ใช่แฟนครับ
มันธรรมดาครับผมแบบ
ไม่ใช่แฟนครับมันผัวครับ
เล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยผมก็ให้เขาสอนนะครับติ้ง
ผัวน้อย
อีโวเทีย
ชั้นที่44ชั้นต่อไปน่าจะไม่ไหวละ
และอีโวเทียคืออะไรแมน
อะ
อีโวเทียเนี่ยที่มันแอบอยู่ข้างๆ
อีโวเทีย
ที่มันใช้เพชรนั่นน่ะเพชรลุงอ่ะในการอีโวอ่ะ
คริสตัล
เออกีตาร์ลุงอ่ะ
เรนเจอร์เหรอ
อืม
ก็มันจะมีให้เลือก2หัวข้อ Ultra กับ Hyper
ไอเบอร์อ่ะ
ก็จะมีถ้าเป็น Hyper ก็จะลดเงิน ราคาจะถูกลงแต่จะ summon ช้า
แต่ว่าออกไว อ่าอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ส่วน นั่นแหละ ซึ่งแต่ละตัวก็จะใช้ไม่เหมือนกัน
บวก อันล่างคือบวกเงินแต่ว่าลด summon โอเค get
ตัวที่ summon เกิน3ตัวมึงเลือกอันล่างส่วนน้อยกว่า3ตัวมึงเลือกอันบน
มันดูยังไงวะว่าออกได้กี่ตัว
กดไปที่ตัวละครแล้วเลือก detail
อ่าฮะ
มันจะมี summon อยู่ว่า1 unit 2 unit 3 unit ถึง6มีถึง5 unit อะ
detail
ว่ากูลงไลน์แล้วกูไปเล่นไป
ชื่อตัวละคร
live Anime Ranger ดีกว่าเฮียกูอยากเล่นจริงเนี่ยกู งอมเกมนี้มากเลยเอาจริง กูเบื่อมัน อีกไม่นานเชื่อกูอีกไม่นานเกมเนี้ย รู้สึกว่าเกมมันกำลังจะลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆขาลงคือมันเดิมหมดเลยเว้ยมันซ้ำๆซ้ำๆอยู่เดิมๆอ่ะ มันคือเข้าใจว่าในการที่มันเอาอีเวนต์เข้ามาอีเวนต์แม่งไม่แตกต่างเลยออฟ
อืม
ได้ครับได้ครับอยากให้พี่ลงคลิปใหม่อีเวนต์มันไม่แตกต่างเลยคือแบบว่า ในการเล่นธรรมดามันก็วิ่งไปฟันฟันฟันพอมีอีเวนต์มาก็เหมือนเดิมวิ่งไปฟันฟันฟัน แล้วก็หาของ drop มันซ้ำซาก
คือเหมือนเพิ่ม map มาใช่ไหม หรือผมใส่ cosmetic แล้วว่าโคตรเท่อะ
เดี๋ยวรอสิเดี๋ยวรอฆ่าบอสไอ้นี่ก่อนมันถึงบอสแล้วนี่หว่าไปฆ่าบอสดีกว่า
เนี่ยเท่จัดเลย cosmetic อะ
ไปแล้วไปแล้ว Anime Ranger ดีกว่า เกม AC เหลือแต่
เขาไม่
AFK ใช่อุ้ยทรงจินอู แป๊บนึง
ฮะ
ตีไปก่อนพักพวก
ฆ่ามันดิ
เลเวลเอาออก drop อะไรอะไร อะไรอันไหนมั้งวะ อันนี้ปะไม่ใช่ อันไหนวะอะไร นี่ ขอให้ได้ขอให้โดน
มึงเชื่อกูป่ะเนี่ยนะ
พี่น้องประชาชนล่ะ มึงเชื่ออะไร
กูยังหา detail ตรงนั้นยังไม่เจอ <laughs> มึงกดดู
<laughs>
กูไปเจอ cosmetic แทนเนี่ยไอ้เหี้ยกูใส่ cosmetic เล่นอยู่เนี่ย cosmetic
คอนไม่ติด <laughs> ติดไหนอ่ะ
เท่ว่ะของทรงแม่งเท่อะดาบคู่ คู่โลก
ทรงจินเบ
ทาซึมากิโอ้ยยังเท่อะลอยอะ
ใช่ลูปเดิมอะไรใช่จริงๆนะ
ลอยได้ป่ะผม เท่จังเลยตรงไหนวะ detail ไหนมึง ตัวละคร กดวิวเหรอหรือว่าไม่ต้องกดวิวอะอ๋อ detail เจอแล้ว Detail Unit
มันก็อยู่แถวนั้นนะมึงไม่เจอได้ไงวะ
เออเจอแล้ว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 
เออไม่กูสงสัยว่ามึงเจอ cosmetic แต่ทำไมมึงไม่เจอ detail วะไอ้เหี้ย detail มาก่อน cosmetic อีก
แล้วกูเลื่อนข้าม <chuckles> กูข้าม detail ไปเลยอะกูเลื่อนแบบหา cosmetic เลยอะ เนี่ยดูไอ้ระยะหัวโล้นนี่ดิ นี้ชุดเขียวไม่เท่ว่ะของทรงเท่กว่า
อืม
<chuckles> ผู้ชายผู้ชายใส่ชุดเซเบอร์มันแปลก
โค้ดแจกอะไรบ้างพี่ ไม่รู้อ่ะโค้ดมันน่าจะแจกผงนะครับ ผมยังไม่ใส่เหมือนกัน
ๆอ่ะ <chuckles> คนเล่นยังไม่ใส่เลยอะ
อยากโดนแค่หันหลัง อืม
คนเล่นยังไม่ใส่เลยทุกคน
อืม
คุณแบมคิดดูดิถ้ามันเอา Bunny Girl มาเป็น cosmetic อะแล้วตัวผู้ชายไปกดใส่อะ
<laughs>
<chuckles> มึงกับกูอะยืนในแบบอะ <chuckles>
พนมเด็กดิ้งไอ้ <laughs> ทรงจีต้าครับอะไรอะทรงจีต้าคือ <laughs> ทรงจินอูผสมกับโกจิต้าทรงจีต้า ไป เตรียมตัวย้ายเกม
คือของ พี่รัวเท่มาก
ทำพับหน้าปกก่อน
โอ้ เฮ้ย ไอ้เขียวนี่มี cosmetic กับเขาด้วยเหรอวะพิโกโลเนี่ยไม่น่ามีนะมึงเอามาทำไม
ดูจะได้ไหมทรง คอร์ด มีสนิกอะไรมาบ้าง
เนี่ยผมอยากได้โกโจอะ อยากได้โกโจโกโจมี cosmetic ปะ
อย่าง โกโจไม่มีเหมือนจะไม่มี
อืม
กูตอบอย่างไปทำไมวะ
เลเบอร์ใช่ไหมเลเบอร์ปุ๊บ
ไม่มีสนิกใหม่เลย
ใช้ คินติกซอส
เฮ้ยติดไม่ติดว่ะ มันหายไปเลย เซ็งว่ะ
เฮ้ยผมขาด Ancient Power Core เม็ดเดียวเองพี่อาร์ต
เหรอ
เออ บูชาเวลเลตแอ็ก3โอเค
อ่ะทุกคน
ไปเล่นธรรมดาก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผม
บูชาเวลเลต
มาไลฟ์อีกรอบขอเปลี่ยนเกมก่อนนะครับ ขอดูเอเชียคนดูเอเช็คแตกต่าง ไปเดี๋ยวมาไลฟ์อีกรอบ